โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Wild Coaster ฮะ bet น้อยแต่ bet นานๆ แตกดีไม่ดีดูเอา bet แค่บาทเดียวได้มาเกือบร้อยเท่าของทุนนะฮะ bet บาทเดียวอย่างขนาดนี้ ถ้า bet เยอะกว่านี้แล้วก็
DJ Joffrey.
นั่นไงฮะ เข้าฟรีไปละ จัดไปกับ free spin ฮะ มาดูกันว่าเว็บนี้จะคูณเท่าไหร่ครับ ถ้าคูณไม่ถึง10ให้ถีบเลยฮะ
อ้นวาร์ปรีมิกซ์
ยาวไปยาวไป หูรุ่นแทบตายเกือบโดนถีบแล้วไหมล่ะ <laughs> แตกง่ายแตกหนักต้องเว็บนี้เท่านั้นเลยนะฮะ โอ้โห bet บาทเดียวกลับบ้าน 300-400 กำไร300เท่าฮะ ถ้า bet เยอะกว่านี้แล้วก็โอ้โหหวานเจี๊ยบแน่ๆฮะ
DJ Joffrey.
หมดเวลาซะแล้ววันนี้ เว็บนี้มันแตกไวจริงๆฮะ โจะโจะโจะ